รถไฟเพิ่งไอ้เดี๋ยวพี่ระวังระวังหลัง รถไฟมันเพิ่งไป รถไฟมันไปแล้ว ไม่มีรถแล้ว มันไปแล้วไง เมื่อกี้มันออกจากสถานีไปวัดสิงห์ อ๋อแต่ก็คว่ำ ไปเลย ไปแล้วค่ะ ไปวัดสิงห์แล้วค่ะ อาถรรพ์ศุกร์13เช้าก็เป็นเย็นก็เป็น ปกติวันละครั้งก็เกินพอละ เช้าเย็นเลย บอกอาถรรพ์ศุกร์13มีรถสวนด้วยเหรอ ยังหรอกมั้งมองไม่เห็นเลย เอาเลย ไม้เสีย อ่ะ ขึ้นแล้ว <laughs>